สวัสดีครับ วันนี้เซลต้อมจะมาแนะนำรถยนต์ Suzuki Ertiga GX สีดำคันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 745,000 บาทนะครับ กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมนะครับ ไฟ LED โปรเจคเตอร์มาพร้อมไฟตัดหมอกด้านหน้าคู่นะครับ ส่วนขนาดล้อเป็นขนาด 15 นิ้วนะครับ บอดี้สวยงามนะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ตรงหูกระจกข้างนะครับ ส่วนไฟท้ายนะครับเป็นแบบ LED นะครับ มีไฟไลท์ไกด์ให้ด้วย และติดตั้งระบบเซ็นเซอร์หลังนะครับ 2 ตำแหน่งพร้อมกล้องมองหลังครับ ส่วนคอนโซลภายในด้านหน้านะครับ จะเป็นลายไม้นะครับ ดังรูปนี้เลย ตกแต่งสวยงามครับ ควบคุมด้วยกระจกไฟฟ้านะครับ มีตัวล็อกกระจกแล้วก็ปรับข้างด้วยระบบไฟฟ้านะครับ มาตรงพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยจะเป็น D-Shape นะครับ ลายไม้ มีปุ่มควบคุมวิทยุให้ด้วยนะครับ ส่วนหน้าจอเรือนไมล์นะครับ มีเกจวัดรอบเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ความเร็ว ส่วนจอแสดงผลนะครับ จะเป็นแบบดิจิตอลนะครับ จะแสดง เวลาอุณหภูมิภายนอกนะครับ ตำแหน่งเกียร์ แล้วก็ ระดับน้ำมันนะครับ ระบบสตาร์ทเป็นแบบ Push Start นะครับ มีปุ่มควบคุมความปลอดภัยนะครับ มีปุ่มควบคุมเซ็นเซอร์หลัง แล้วก็ระบบการลื่นไถลส่วนจอวิทยุนะครับ เป็นแบบ LED นะครับ ระบบ Air Auto นะครับ มีจุดเชื่อม ไฟ 12 โวลต์นะครับ ส่วนเบาะนะครับ จะเป็นเบาะผ้า กำมะหยี่นะครับ ทั้ง 3 แถวเลยนะครับ ส่วนเบาะคนนั่งนะครับ สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับ แถวที่ 3 นะครับ ถือว่ากว้างขวางมากเลยครับ แอร์ด้านหลังให้ด้วยนะครับ สามารถปรับได้ 3 ระดับเลยนะครับ เบาะแถวที่ 2 ที่ 3 นะครับ สามารถพับได้นะครับ สงสัยตรงไหนสอบถามเพิ่มเติมคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ